สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า ต้นคื่นช่ายค่ะ คื่นช่ายฝรั่งที่แม่สมศรีปลูกไว้นะคะ พี่น้องขาเกิดค่ะรอดค่ะ แต่ว่าต้นหอมนะคะที่ลงพร้อมกันรอดอยู่ต้นเดียวนะคะ พี่น้องขาดูนี่ ดูต้นหอมแม่สมศรีนะคะ นี่รอดอยู่ต้นเดียวค่ะ แต่ต้นคื่นช่ายฝรั่งอ่า ตอนนี้รอดค่ะพี่น้องขาเอามาลงอีกต้นนะคะ แต่ว่าอีกต้นไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ดูท่าทางจะไม่รอดนะคะ แต่ต้นนี้รอดค่ะ รอดเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะ <laughs> รอดเฉพาะช่วงหน้าร้อนแน่ๆเลยค่ะ นี่ใบเขาสวยเชียวค่ะ พี่น้องขานี่ค่ะ อ่ามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังที่แม่สมศรีลงไปประมาณ ลงไปประมาณอ่าอาทิตย์กว่าๆค่ะ รอดแล้วค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าเสียดายต้นหอมค่ะ ต้นหอมที่มาลงไปรอดอยู่ต้นเดียวนะคะ อ้าว นี่เป็นรอยเหมือนมีหอยทากมากินเลยพี่น้องค่ะ แน่นอนค่ะ หอยทากค่ะ ราสเบอร์รี่ก็ลูกแดงเต็มเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกเล็กๆ แคะๆแก่นๆนะคะ ลูกแดงเชียวค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะมาเก็บนะคะ เก็บทานก่อนที่จะไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ ได้กินหลายรอบมากเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ต้นแคะๆแก่นๆหลังบ้านนะคะ ปลูกเองกินเองค่ะ ตามสไตล์แม่สมศรีเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ถึง ถึงว่าจะปลูกเองไม่มีสารพิษ แต่ว่า เราต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูว่าเก็บหมดหรือยัง นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่หลังบ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ